ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมนะ เทพื้นปูน ภายในบ้าน พร้อมเทคานคอดินครับผมนะครับผมนะ สังเกตครับจะมีการปูไวเมดนะ ปูไวเมดแล้วก็พรมน้ำนะครับผมนะ ปูไวเมดพรมน้ำนะครับผม ดูครับผมปูไวเมดผูก โอ้เป็นระโยงหมดเลยตรงนี้ครับผมนะดูครับผม มีการผูกมาเห็นไหมครับผูก ติดเป็นแพหมดแล้ว ค่อมคานไว้เลยครับผม นะ ปูไวเมดค่อมคานไว้เลยตัวนี้เลยเห็นไหมครับ มีการคล้องคานไว้นะนี่ครับผมนะดูครับ ไวเมดมีการคล้องคานนะดูล็อกคานไว้เลยนะ ก็คือว่าพื้นนี้ ก่อติดกับไอ้คานคอดินนะตัวนี้ครับผมนะ ดูครับดูนะมีการคล้องคานนะครับผม แล้วก็มีการไขว้เห็นไหมครับมีการไขว้เหล็กหากันครับเลยล็อกไว้หมดเลย ผูกรอบเลยตัวนี้ครับดูครับผม เหล็กเส้นเห็นไหมครับม้วนจับไอ้เหล็กปอกคานคอดินไว้เลยตัวนี้ครับผมนะ นะครับผมนะคือการเทคานคอดินพร้อมเทพื้นนี่คือดีอย่างหนึ่งว่าเราสามารถเอาไวเมดผูกติดกับคานคอดินได้เลยตัวนี้ครับผมนะ ครับผมเห็นไหมครับ ที่เริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มเทแล้วผมนะ จะเป็นการเทด้วยปูนสำเร็จรูปครับตัวนี้ครับผมนะ ครับผมนะ ด้วยปูนสำเร็จรูป ปูนสำเร็จรูปนะ ครับ ดูหน้าตาช่างนะเดี๋ยว ดูครับผม ใช้จอบเกียร์แล้ว นี่คนงานทั้งหมด4 คน 5 คนทั้งหมดครับผม มาเป็นทีมนะทีมใหญ่เลยครับผม5 คนแล้ว ครับผมนะ ปูนเหลวๆหน่อยนะ ดูครับผมนะ อันนี้เทพื้นอยู่6 เซนนะผมนะ เทพื้นหนา6 เซนนะครับผม ผมนะโอ้โหเป็นทางเลยครับผมนี้ ไหลโจ๊กเลยตอนนี้ผมนะโอ้โห ดูครับ ไหลโจ๊กเลยไหลโจ๊กเลย ครับผมดูครับ ไวเมดคล่อมคานไว้เลยครับตัวนี้ครับ ไวเมดจะคล่อมคานไว้เลยครับผูก ถ้าเป็นริมจะผูกกับเหล็กคานไว้เลยตัวนี้ครับผมนะ นี่ครับดูครับผม ช่างทุกคนใส่รองเท้าบูทหมดเลยครับตัวนี้ ทำไม่ว่าจะเป็นยังไงครับ5 คนวันนี้ครับ มีการฉีดน้ำหมดครับฉีดน้ำทะเลน้ำครับผมนะ ฉีดน้ำพื้นรองไว้แล้วครับเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าแล้วผมนะ ดูครับผม กวาดลงมาในคานนะครับดู ล้นออกมาข้างนอกแล้วป๋า ล้นแล้วล้นแล้วไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย ดูครับดูครับ ชัดเลยฮะเอาโทษกล้องใส่ยาวเลยโดนไม้ ดูครับโอ้ป๋าเกียร์ลงมาแล้วครับเกียร์ลงมาในคานนะ เห็นไหมครับใช้อิฐบล็อกครับผมนะอิฐบล็อกกั้นไว้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ผสมกับดินแน่นอนครับผมนะ จะเป็นคานเน้นล้วนๆเลยตัวนี้ครับผมนะคาน แล้วก็ ไวเมดผูกกับติดกับคานในตัวนี้ครับผมนะคล่อมคานไว้เลยตัวนี้ครับผมนะ แข็งแรงแน่นอนครับผมนะพื้นบ้านทั้งคอคานคอดินครับผมตัวนี้ครับผม
ไปตรงนู้นละ เป็นคานแล้ว ไปการลาที่ไปดิ อย่าให้อยากให้ได้ระดับที่ให้ลอยๆไปเลย อย่าให้มันให้ลึกกว่าคาน
ตอนนี้เพิ่งเริ่มได้ประมาณ3 นาทีครับยังไม่มีอาการเหนื่อยนะครับตอนนี้ ทุกคนยังแข็งแรงครับตอนนี้ยังฟิตเปี้ยอยู่ครับนะ เมื่อเช้านอนเอาแรงอยู่ครับเมื่อเช้านอนรออยู่ครับผมนะ เมื่อคืนนอนไม่หลับตื่นเต้นครับผมเพราะว่าวันนี้ต้องกวนปูนแล้ว นอนไม่หลับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น วันนี้เจ้าของบ้านก็มาช่วยด้วยครับเจ้าของบ้านดูครับเจ้าของบ้าน ทนดูไม่ได้ครับผมนะอยากมาช่วยฮะ ช่างชุดนี้มีแต่หนุ่มโสดทั้งนั้นเลยครับผมมีแต่หนุ่มโสดนะ หนุ่มโสดทั้งเลยดูหนุ่มๆอ้อๆทั้งนั้นเลยฮะ ดูครับผม
พยายามมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้เหลือน้อย
มีการใช้ เหล็กกล่องครับผมนะใช้เหล็กกล่องเกลี่ยแล้วตัวนี้ครับผมนะ เราดูนะช่างครับแบบใช้เหล็กกล่องเกลี่ยแล้วตัวนี้ครับผมนะ เพราะสามเหลี่ยมไม่พอยาวฮะใช้เหล็กกล่องแล้วผมนะ เหล็กกล่องไม่ขีดเลยครับตอนนี้เล่นกล่องไม่ขีดแล้วผมแน่นอนนะตัวนี้ โอ้แน่นอนครับดูครับดูครับสุดยอดเทคนิคครับผมนะ ห้ามลอกเลียนแบบครับผมเอามาใช้ได้แต่ว่า <laughs> ครับมีการใช้ค้อนใช้ จอบครับผมเคาะลงมาให้มันลงในคานครับผมตอนนี้ นะครับผม ดูครับการปูไวเมดสุดยอดมากนะครับการปูไวเมดนะดูครับผมคว่ำคานไว้เลยนะ น้ำหนักพื้นลงคานทุกอย่างหมดเลยครับตรงนี้เห็นไหมครับ สุดยอดมากครับผม มีการเกลี่ยระดับพื้นนะ ปูไวเมดครับผมดูครับ ผูกเหล็กไวเมดอย่างแน่นหนาดูครับผมนะโอ้โห ล็อกครับผมนะผูกกับลวดเลยล็อกไว้เลยนะตัวนี้ครับผมนะ ไม่หงวยเลยครับตัวนี้ครับแข็งแรงมากเลยครับตัวนี้ครับผมนะสุดยอดเลยครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับร้อยเข้าไปแล้วก็รัดกับไอ้ตัวคานนี่ผมนะ ดูครับผมแข็งแรงมากครับผมนะ ไวเมดผูกเหล็กแล้วผูกเหล็กกับคานนั่นเลยครับผูกลวดนะ ผูกลวดครับผมตัวนี้สุดยอดมากเลยครับตัวนี้ ส่วนใต้พื้นจะมีการเอาอิฐรองครับผมให้ไวเมดลอยตัวนิดนึงครับผมทีนี้ครับผมดูครับผม เนี่ยจะตามจุดๆนะตามจุดๆดูครับมีการเอาหินรองครับไวเมดนะตัวนี้ ส่วนร่องคานครับผมนะก่อนจะเทพื้นเทปูนครับผมนะ โอ้รดน้ำชุ่มฉ่ำเลยครับผม รดน้ำแบบชุ่มฉ่ำเนี้ยดูครับผมแบบชุ่มฉ่ำเลย ชุ่มฉ่ำหัวใจ ดูครับผมนะเตรียมเหล็กกล่องขนาดใหญ่เลยครับวันนี้ครับผมนะ เหล็กกล่อง3 นิ้วเลยครับผมนะใช้เหล็กกล่อง3 นิ้วเลยครับไม่ขีดไม่ทันใจครับผมนะ ดูการเกี่ยพื้นของครับผม ใช้เหล็กกล่อง3 นิ้วแล้วตอนนี้ครับผมสุดยอดมากครับผม ให้ติดอิฐเลย ลากกันเรียบอิฐเลย ครับผมดูครับดูครับ เหล็กกล่องครับใช้เหล็กกล่องเลยฮะ เหล็กกล่อง3 นิ้วเลยครับผมนะเล่นของแหลกของแรงเลยโอเคครับผม เอาครับเอาเคลียร์ ใช้เหล็กกล่องเคลียร์แล้วตอนนี้ครับผมนะสุดยอดมากสุดยอดมาก มีการเสียบเหล็กครับผมนะ เสียบเหล็กรอบเสาครับผมเพื่อใช้สำหรับก่ออิฐครับผมนะดูครับผม เสียบเหล็กรอบเสาไว้ตัวนี้ครับผม เอาประมาณ1 นิ้วเจาะเข้าไปประมาณ1 นิ้วครับผม ใช้เหล็กเส้นครับผมนะ เพื่อรับน้ำหนักของอิฐครับผมนี้ครับผมดู ครับผม รอบเสานะตรงนี้ดูรอบเสานะ รอบเสามีการเก็บเหล็กรอบเสาตัวนี้ผม เก็บเหล็กรอบเสาครับผม ฮะเพื่อรับน้ำหนัก ของตัว อิฐบล็อกที่จะก่อครับผมนะอีกชั้นหนึ่งครับผมนะ ดูครับผมเก็บเหล็กรอบเสาเลย ดูครับผมนะ มีอาการหอบนิดหน่อยฮะ เริ่มมีอาการหอบแล้วครับผมนะ โอ้โหสุดยอดมากครับผมเนอะหัวกวาดลงมาในคานนะครับผมเนอะ แรงโจ๊กแล้วตัวนี้ผมนะ โอ้โหครับผมปั๊บเดียวครับผมคานเต็มหมดแล้วทั้งคานทั้งพื้นนะ ครับผม
พวกมึงเอาแต่ตัวมาไม่เอาน้ำมาด้วยเดี๋ยวคานฉันด่างมาด้วยเนี่ย น้ำไปลูกน้ำไป มึงไม่ลงแล้วดิ
ดูท่อปูนขนาดใหญ่เลยครับตัวนี้ตัว ท่อส่งปูนขนาดใหญ่ครับผม โอ้โหเรื่องไวเมดนี่ก็ต้องยอมนะครับผมต้องยอมเขานะเนี่ยดู ผูกเหล็กอย่างดีเลยครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงเลยครับผมยอม ดูครับผมไวเมดเขานะ ผูกติดกับคานเลยครับผมนะคานคอดินเลยกับเหล็กเลยดูเล่นหนาครับผมไวเมดไม่ไปไหนเลยครับผม ปูค่อมกับไอ้คานคอดินแล้วแบบเนี้ย แล้วก็ผูกเหล็กไว้หมดแล้วตัวนี้ผมผูกลวดทั้งหมดเลยนะ โอ้ยอมเลยยอม ของเขาแน่นหนาจริงครับผมนะ แน่นหนาจริง ดูครับ หลังจากใช้เหล็กกล่องเกลี่ย คร่าวๆแล้วครับผมนะเหล็กกล่อง3 นิ้วครับแล้วก็จะมีการใช้ตัวสามเหลี่ยมครับผมเกลี่ยตามหลังอีกทีครับผมนะ เพื่อความเรียบครับผมนะ พอเหล็กกล่องหมดประโยชน์แล้วจะ ดูครับผมนะ ใช้สามเหลี่ยมเกลี่ยครับผมนะ สามเหลี่ยมเกลี่ยอะไรตัวนี้ผมดูครับ คือใช้เหล็กกล่องเกลี่ยก่อนแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมตามหลังอีกทีครับผมตัวนี้ ครับผม เกลี่ย สุดยอดเลยครับดูครับผม ได้ทีเดียวทั้งคานคอดินแล้วก็พื้นบ้านเลยครับตัวนี้ครับผมนะ โอ้ยเมดเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วครับตัวนี้ครับผมนะ สุดยอดมาก เดี๋ยวครับผม ใช้ เหล็กกล่องครับผมเหล็กกล่องไม่ขีดนะ โยกแล้วก็ดึงโยกโยกแล้วก็ดึงกระปาดครับตัวนี้ครับผมนะ สุดยอดมากสุดยอดมากยาวที่สุดเลยตัวนี้ผมดู การปูไวเมดเจ้านี้ต้องยอมรับจริงๆดูครับผมนะ ไวเมดไม่ขยับเลยครับผมนะผูกลวดอย่างแข็งแรงแล้วตัวนี้ ผูกกับคานคอดินตัวนี้ครับผม ม้วนเหล็กล็อกเรียบร้อยแล้วนี่ผมดูว่าโอ้โห ยอมผูกลวดหมดเลยติดครับผม พื้นบ้านจะไม่ได้เสียแบบนี้ครับผมนะ พื้นบ้านผูกติดกับคานคอดินหมดเลยครับตัวนี้ครับผมดูครับ ทุกมุมเลยนะตัวนี้ครับผมนะ แข็งแรงมากๆนะครับผมนะ
ลาก หน้าอยู่ลากกันหมดเลย
ลากนี่ไปเนี่ย
พอลากแล้วเขาก็ ปลาสามเหลี่ยมทั้งเลย
ลากครับนี่เลย
เรื่องมา เรื่องมา
เรื่องอะไร
การล้างหนึ่งเน้นหมดไปฟาด
ลากเข้ากลางเลยครับ
เหยียบมันคือมันเรื่องกันแน่นเลย
เอาเหยียบแน่นแล้วลากไปลง
เหยียบนี่เลย แข่งขึ้นกดลงเลย
เหยียบแน่นแล้วลากไปลง ให้น้ำไม่ต้องมาขึ้น ลากไปอย่างเดียวลากให้ลงไปเลย ให้ลอยอยู่แค่นี้ ไม่ต้องยกน้ำลอยไปเลย ลากอย่างเดียวลากให้ลง ลากให้ลงอย่างเดียว ลากมาหน้าไปเลยจะไป ลากหน้ามาเลย ลากหน้าเข้าไปให้ถึงต้นแท่งนะต้นเกียร์มันแน่นแล้ว ลากหน้ามาเลย ลากหน้าไป เข้ามาเนี่ยไปที่รถ ไปเพราะมันบอก เดี๋ยวมันบางแล้วมันทำไม่ได้ เดี๋ยวมันบางแล้วมันทำไม่ได้ จะลากตรงที่แรง มึงไม่ต้องยุ่งกับน้ำโบนอะไว้เนี่ยเดี๋ยวกูจัดการเองมึงลากถ้ามันพอแล้วมันพอเลยไม่ต้องลาก
ใต้ใต้
มันเดียว หน้าปูเราไปหมดมันแห้งนะ
ใต้ปูไปอยู่
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม